ออกเดินทางกันครับ ครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง พอดีมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็เลยสิมาเยี่ยมฟาร์มกัปตัน ฟาร์มแพะ ฟาร์มแกะ อยู่อำเภอวังหินเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ ก็กำลังสิพาย่างเข้าไปอยู่ในฟาร์มเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ล่ะที่เห็นนี่ก็สิเป็นฟาร์มเพิ่นนี่ล่ะครับ โอ้ มื้อนี้ก็มาพ้อเจ้าของเพิ่นพอดีครับ มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เฮ็ดหยังอยู่น้อครับ
เลี้ยงงัว
โอ้ งัวก็หลายโตครับ จักโตครับนี่งัว
งัวแปดโต เก้าโต เก้าโตครับ
โอ้ งัวนี่ก็ให้อาหารจั่งใดน้อนี่ กำลังเห็นให้อาหารอยู่ครับ
ปกตินี่ละ หญ้าบ้าน หญ้าปลูกแน่ หญ้าบ้านเฮาแน่ หญ้าฝนนี่ละ
โอ้ ครับ โอ้ นี่เสียงฮ้องนี่มันเสียงหยังน้อฮ้องครับนี่
มีแพะมีแกะอยู่ครับ ฟาร์มแพะฟาร์มแกะอยู่ข้างหลัง
โอ้ แสดงว่ามาถืกหม่องแล้วครับนี่ โอ้
มีงัว มีแพะ มีแกะ ครับ อยู่บ้านสวนนี่
โอ้ ขออนุญาตพาผมไปเบิ่ง
โอ้ ครับ ครับ ได้ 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 มา
เข้าทางนี้เลยบ่ครับ
ทางนี้ครับ
โอ้ ไปครับ พี่น้องครับ ตามเพิ่นไปครับ ได้ยินได้เสียง เป็นจั่งใดน้อฟาร์มเพิ่น โอ้ย มีฮอดงัวกินหญ้า งัวเล่ งัวเล่ เพิ่นว่า ชาโลเล่ เพิ่นว่า <laughs> โอ้โห โอ้นี่ครับพี่น้องมาฮอดฟาร์มเพิ่นแล้ว
พอดีแต่เวลาอาหารแลง
บัดนี้ โอ้ได้เวลาอาหารพอดีบ่ครับ
ครับเดี๋ยวเวลาอาหารแลงเอาห้องแน่
แม่นอิหยังเนาะครับอาหารหยังแหน่ครับนั่น
มีอาหารเม็ดครับตัวนี้ เสริมวิตามิน มีห้ำ อาหารเม็ดแล้วก็มีวิตามินเสริมจักหน่อยครับ เป็น สารวิตามิน ให้ สมกับอาหารเลย
อืม
แต่ประมาณนี้ครับเท่ากับบ่ ยามแลง
โอ้
ปกติสิเน้นเรื่อง
ครับ
เพื่อ
กินนี่ก็หอมคักเลยเนาะครับ
หอม
มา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  สุดยอดสุดยอด
เปิดเลยเปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดเลยไม่ติด ไม่เอาละ
โอ้ ที่กำลังเห็นขณะนี้เด้อพี่น้องครับเพิ่นกำลังให้อาหารเป็นอาหารเม็ดครับ ให้จักเวลาครับนี่
ให้สองเวลาเช้าแลง ถ้ามันช่วงกลางเว้นเฮาก็ให้หญ้าครับแล้วก็มีเฟือง ใส่หญ้าใส่เฟืองไว้ตลอดครับมันก็สิโจกกินน้ำหูนะครับแบบ
โอ้
แต่ว่าช่วงอาหารเสริมนี่เฮา ให้อาหารเม็ดเป็นการเสริมครับแล้วก็ คอกเขาก็เลี้ยงไว้
ข้างเทิงนี่แม่นหยังครับมันคือ อันคอกนั่นคือ
โอ้มี
ได้ให้มันอยู่ตัวเดียวครับ
แกะครับตัวนี้แม่ม่านครับไก่คลอดลูกแล้ว มาลูก
โอ้คอกนี่ก็ไม้ยูคาบ่ครับหรือไม้หยังครับนี่
ครับไม้ยูคาบ้านๆเฮานี่ล่ะครับเฮ็ดแบบประหยัด
อืม
ก็เอาตะข่ายพลาสติกมาคลุมอีกทีหนึ่งเพื่อว่าบ่ให้ขาเพิ่นตกปล่องครับ ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์แกะครับ ได้พันธุ์แกะมา เป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแล้วก็แม่พันธุ์สอง ที่เหลือก็เป็นแพะครับมีแพะนี่มีแปดแม่ตอนนี้ก็ตั้งท้องทุกแม่แล้วครับ ตัวนี้คันตัวใดท้องแก่เราก็สิ แยกคัดมาไว้เพื่อว่า บัดห่าเพิ่นลักออกลูกกลางค่ำกลางคืนนะครับ
อืม
ตัวนี้เบิ่งนมครับนมใหญ่ล่ะ ครับ
โอ
สังเกตว่า
้
นมใหญ่แล้วก็ อวัยวะเพศก็สิบวมเป่งขึ้นตัวนี้ครับ
อืม
ก็สิเน้นอาหารเม็ดที่ว่าบำรุงครรภ์เป็นพิเศษครับ
ครับ
เป็นอาหารของ ฟาร์ม
อืม
อาหารสำเร็จรูปครับหัวอาหารนั่นล่ะครับ
ครับ อันเฮายืนอยู่ข้างเทิงจั่งซี้ตอนกลางคืนนี่มันสิขึ้นมานอนบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ครับครับเป็นกลางคืนมานอนครับกลางเว็นก็สิกินอาหารอยู่ข้างล่าง ครับ
ก็สิแล่นเล่นอยู่ในบริเวณโรงเรือนในคอกนี่แหละเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ตัวนี้เราก็ ใส่ลวดตะข่ายครับแล้วก็มีไม้ตีกั้นไว้แน่เพราะว่าเพิ่นจะเอา มักสิเอา ผิวเพิ่นมาถูนั่นถูนี่นะครับถ้าว่าเราบ่มีไม้กั้นไปเลยนี่ตัวนี้ก็อาจสิ
โอ้
ขาดหรือทะลุครับ
โอ้
น้ำก็ต้องน้ำสะอาดครับเปลี่ยนซุมื้อแล้วก็มีให้อยู่ตลอดครับ มี น้ำให้ตลอดกลางคืนเพิ่นก็มานอนนี่ครับข้างล่างขี้ก็ลงไปเราก็เอา ตาข่าย รุ่นเล็กห้องไว้เพื่อว่าเราสิเก็บขี้ได้ง่ายครับ
ครับ แกะนี่มีจักโตครับตอนนี้
แกะตัวนี้มี3ตัวครับกำลังทดลองเลี้ยงว่าถ้ามาอยู่ในฝูงแพะนี่สิสามารถอยู่กันได้บ่นะครับ
อืม
อันนี้เป็นทดลองเลี้ยงเป็นแกะรุ่นยานมครับ
ครับ
รับเขาใหม่ นี่ก็ตื่นๆแน่ครับ
แพะนี่ตอนนี้มีจักโตเนาะครับ
แพะมีเก้ามี แม่พันธุ์8กะตั้งท้องทุกแม่ครับแล้วก็มี พ่อพันธุ์1ตัว แล้วก็สิมีก้อนเกลือแร่ครับวางไว้ให้เพิ่นก็มาเลีย นะครับเป็นเสริมแร่ธาตุเพิ่นคืองัวแหละครับของงัวใส่คืองัว
อืม ครับ
ไม่เฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดประหยัดแบบประหยัดเพื่อว่าให้ พ่อแม่พี่น้องผู้อยาก เลี้ยงเนี่ยสามารถที่ว่าสัมผัสได้ครับบ่ต้องลงทุนสูงแฮง
ครับ
นะครับ
เพิ่นแล่นขึ้นแล่นลงได้ง่ายอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้แล่นขึ้นแล้วลงเบิดมื้อครับ
โอ้
นี่ครับกำลังตั้งท้อง ตัวนี้พ่อพันธุ์
โอ้อันผู้มีเขานี่เนาะครับเนาะพ่อพันธุ์เพิ่นนี่โอ้
ครับพ่อพันธุ์ใหญ่ครับมีเขาพ่อพันธุ์
โอ้ผู้บักใหญ่คือกันเด้นั่นครับ
ครับ
เขาเอิ้นพันธุ์หยังเนาะครับ
พันธุ์บ่อครับพันธุ์บ่อเลือดผสมพันธุ์บ่อแต่ว่าไม่ใช่บอแท้ๆเลือดร้อยเป็นบอลูกผสมครับ
อ๋ อ
ผสมพื้นเมืองเพื่อว่า
อืม
หนึ่งจะดูแลง่ายสอง ทนโรคครับถ้าเป็นพันธุ์บ่อเลยนี่เพิ่นสิดูแลยากแล้วก็บ่ค่อยทนโรคแต่ว่าตัวนั้นเพิ่นสิอ้วนใหญ่หนาแล้วก็อ้วนเตี้ยนะครับอ้วนล่ำตัวนี้พันธุ์บ่อเราสิสังเกตว่า แค่พันธุ์บ่อเนี่ย ก็สิ เป็นสีขาวคอแดงนะครับหรือคอดำ ตามสายพันธุ์
ครับ
ครับตัวนี้เป็นพื้นเมือง พันธุ์คาราฮิลีคาราคาลี
อื
คาราเขาเอิ้นคาราแต่คาราเนี่ยสีน้ำตาลครับ
ม โอ้พันธุ์พื้นเมืองอันที่พี่น้องทางใต้เพิ่นมักเลี้ยงน่ะเนาะครับเนาะ
พันธุ์เมืองข้างใต้มักเลี้ยง
โอ
แต่ว่าที่เหลือ้นี่เป็นบ่อเลือดผสมแต่ว่าก็เลือดบ่สูงครับเลือด 50ผ่านการตรวจโรคแล้วทุกตัวครับสังเกตว่าตัวที่ผ่านการตรวจโรคก็สิมีถุงหูสีเหลืองครับเป็น
อืม อ๋อ
เลขรหัสประจำตัวของกรมปศุสัตว์ครับ
ครับ
ในการตรวจเลือดแต่ว่าที่เหลือก็เป็นหลุดๆออกแน่ แต่ว่าก็ผ่านทุกตัวนะครับ
5 4
พันธุ์ลูกผสมเลยนะครับจะเป็นพันธุ์ที่ว่าพื้นเมืองผสมกับ แพะสายพันธุ์ ถ้าแม่นเราสังเกตว่าเป็นสีขาวแล้วก็ข้อแดงหรือว่าสีขาวข้อดำ ก็คือเป็นพันธุ์ลูกผสมบ่อนะครับ เลือด50แต่ว่าถ้าเป็นขาวเบิร์ดแล้วก็เป็นเน้นนุ่มแน่ คือจังซี่ก็เป็นซาแนนครับซาแนนนี่เป็นพันธุ์นุ่มครับตัวนี้
ตัวสีใดก่อครับ
นี่ตัวสีขาวล้วนเป็นพันธุ์ซาแนน
โอ้สีขาวล้วน
ตัวนั้นเป็นคารา ฮารีเลส
ครับ
เป็นสายพันธุ์ของแพะของแกะนะครับ ส่วนแพะก็เป็น สายพันธุ์ดอปเปอร์ครับดอปเปอร์ผสม พันธุ์พม่าพันธุ์พม่าหางยาว เพิ่นก็ฮ้องแน่เพราะว่าเพิ่นก็ถูกยานมมาครับ พ่อพันธุ์นี่เป็นพ่อพันธุ์เลือดสูงแน่ครับตัวนี้ พ่อพันธุ์บ่อเลือดสูงผสมนะครับ แต่ตัวใหญ่ครับ ตัวดำจังซี่ก็เป็นคารามันก็มีหลายสายพันธุ์ครับ แต่ว่าก็เป็นพื้นเมืองนี่แหละครับสำหรับผู้มือใหม่นี่อยากให้เลี้ยงพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ผสมนะครับเพื่อว่ามันสิดูแลง่ายเพราะว่าเราก็ บ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเนาะก็คอยดูแลนะครับคอยเรียนรู้กันไปนะครับ ถ้าเป็นไปเฮาสายพันธุ์ดีๆมาเลยเนี่ย มันสิทำให้เฮา มีต้นทุนสูงนะครับแล้วก็ หนึ่งต้นทุนสูงสองดูแลยากนะครับแล้วก็โอกาสสูญเสียก็มีนะครับ ผู้ใดเลี้ยงแพะว่าบ่เคยตายบ่เคยสูญเสียเนี่ย อาจสิเว้าบ่เบิดนะครับเป็นเรื่องปกติบ่ว่าสิ มันเรียนรู้บ่จบนะครับสำหรับวิชาแพะหรือว่าการเลี้ยงแพะเนี่ย ผู้ใดก็ ที่เคยเลี้ยงนี่ผู้นั้นก็สิสัมผัสได้ดีว่า มันเลี้ยงบ่ว่าสิเป็นท้องอืดท้องเฟ้อครับกินหลายก็บ่ได้กินน้อยก็บ่ได้นะครับ ทุกอย่างมันก็ดูแลรักษาครับต้องรู้เรื่องยานำมันเป็นหยังเราต้องแก้จั่งใดนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงมาได้ระยะหนึ่งก็เริ่มรู้กันแล้วครับว่า มันก็สิว่าง่ายก็บ่ง่ายสิว่ายากก็บ่ยากนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ประสบการณ์ครับ เลี้ยงง่ายกว่างัวอยู่ครับเพราะว่างัวก็เลี้ยงอยู่ งัวนี่กินหลายครับ ตัวนี้เราสิให้เฟืองให้หญ้าไว้ มื้อหนึ่งครึ่งถังครับก็ทิ้งไว้แต่เที่ยงฮอดบ่ายฮอดค่ำ ยามเช้าเราให้กินอาหาร ข้นนะครับอาหารเม็ดคือว่าผสมห้ำผสมวิตามินนะครับ3อย่างรวมกัน ก็แล้วเช้าตัวนี้เริ่มเที่ยงครับ บัดนี้ถ้าแม่นว่า ช่วงบ่ายๆเราก็ อากาศดีๆแหน่แดดออกๆเราก็ปล่อยไปหญ้าครับก็ปล่อยเพิ่นก็ย่างออกไปข้างนอก
โอ้เพิ่นก็สิย่าง
ครับย่างเป็นแถวออกไปครับ
อยู่ในสวนอยู่ใน บริเวณ
แม่นๆเพราะว่า
นาเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับเพราะว่าเราล้อมรั้วไว้ ตอนนี้ค่ำๆเพิ่นก็สิย่างเข้าคอกเอง
โอ
คืองัวนี่ล่ะครับ
้เพิ่น ฮู้ความปานงัวปานหยังเลยเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนที่2ครับยังเหลืออีกตอนหนึ่งด้วยครับเด้อพี่น้องครับ